เฮ้ย สวนนี่ครับอย่างงี้
Sometimes a fight beats an
อะไรนักหนานี่ ผมหลบด้วย และ โอ้ไม่ได้แว่ แต่ก็ได้อยี่ดีฟิกเกอร์ยัดเลย เหลืองไหมเนี่ย
I looked around. I needed to.
เจ้ากู CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับขอโทษลืมอัดครับที่ผมหยิบฉีมานี่ก็เอามาเข้าเอเลนดอร์นะครับ เอเลนดอร์มันไม่ค่อยชอบฉี่เท่าไหร่ถ้าโดนผลักแต่ถ้าไม่โดนคือเราเจ๊งนะครับในยุคนี้ ไอริสามารถยืนกับฉีได้เก่งขึ้นตอนที่เขา buff มาตอนนี้ไอริคนเล่นเยอะเล่นเยอะมากนะครับเพราะที่ผมลงคลิปไปเพื่อนๆก็อาจจะเห็นไอริ offlane เจอฝั่งตรงข้ามเยอะขึ้นนะสำหรับที่ดูช่องผมนะครับ เอาง่ายๆมันก็เอามายืนเลนกับฉีได้ ง่ายขึ้นนะครับถ้าเป็นในการแข่งเพื่อนๆก็อาจจะเห็นกันแล้วนะมีไอริเอามาชนกับฉีแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกัดนะเอามายืนกับฉีนะครับ แผ่นนี้ก็น่าจะเห็นไอริชนกับฉีเยอะขึ้น เสีย flicker ไปแล้วตรงนี้เข้าเลยเข้าเลย ยังไงสิ เกินไปแล้ว โห ประมาณนี้ครับมันค่อนข้างที่ยืนกับฉีได้มันก็แบบทรงๆเลยทรงๆเลยอันนี้ก็แล้วแต่
Sometimes a fight
แล้ว
beats an argument.
ใครเชิงดีกว่า โอ้เว้ย ไม่ไปอย่างนี้ เฮ้ย สวนนี่ครับอย่างนี้
The outcome was decided before the fight even started.
ให้กลับไม่ให้ กลับ อย่างนี้เราสวนเลยครับก็ จริงเราดึงเอเลนดอร์ให้ฟาร์มได้ช้าลงแล้วนะเพื่อนๆเขาก็อาจจะไปฟาร์ม buff แดงอีกนู่นนี่นั่นนะครับ แฟตชี่บูทแล้วกันถ้ามัน โดน stun เยอะเกินไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรองเท้านะครับ
Family first.
มังกรเลยดีกว่านะ เสีย flick ไปแล้วล่ะสิ เล่นมังกรยากเลยเขาต้องใช้ skill หนึ่งเอา หลบแถวนี้ก่อนครับ โอ้ดู ท่าจะไม่ต้องหลบแล้วครับในสังวา หักไปส่ง โอ้ flicker ว่ะเพื่อน หลังมา ต้องถอยออกนะฮะ ถอยห่างและโยกมาได้จังหวะนี้ EDM เลยครับโยกจังหวะนี้ EDM ได้แค่เซิร์งครับไม่ถึง EDM ก็ได้แค่เซิร์ง <laughs> เย้ มาอีกทีฮะเลือดเต็มๆยังไฟมังกรกันอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนครับ ใครจะได้มังกรนั้นตรงนี้ไปและดูดตรงนี้2 รุม 1ครับ
Sometimes life is difficult.
โอ้ยมังกรไปฝั่งของเอรันดอร์ฮะ
Sometimes a fight beats an
อะไรนักหนานี่ ผมหลบด้วย และ โอ้โหไปได้แว่ แต่ก็ได้อยู่ดี <laughs> แต่ก็ได้อยู่ดี แต่จะไป บางทีไอริ ถ้าเจอกันดีๆเขาจะไม่ค่อยเล่นกับฉีตรงๆเท่าไหร่เขาจะแบบตอดออกตอดออกตอดออกนะครับตอดออก ขึ้นนี้ดีกว่า Spear of Longinus ครับ ถ้ามันแทงเกินไปอ่ะขึ้นมูลาได้นะ มูลาแบบ แต่มูลาชิ้นที่6เลยมั้งประมาณชิ้นที่6เลยนะครับ ลูกดีฉีเขาก็เล่นเป็น fighter ยื้อๆหน่อยขึ้นไกอาขึ้น
Family first.
โอดินวิวนะน่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่เห็นอะไรเลยครับ โอ้โห skill นี้แม่งเกรียนว่ะ skill หนึ่งแม่งเล็กกระติดหนึ่ง เขาได้เล่นประมาณนี้ตอดปุ๊บออกตอดปุ๊บออกนะครับเลือดเราก็จะ low กว่า ชิบหายแล้ว โอ้โหเอาไปเลย
I don't care for fame,
<laughs> แม่งมาแล้วเอาไปเลย
but right now I need it to feed my family.
จี้ skill หนึ่ง skill นี้แม่งเกรียนเว้ยของไอรีอะบางทีไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆบางทีแม่งเป็นร่องหนเลย skill หนึ่งแม่งอะโคตรเกรียน เฮ้ย เชี่ยนี่มันเอาเพลย์จันจัน ส่วนนี่
I still
โอ้โดนสเก็ตแม่งกูโดน stun เลย เว้ยไอริกลาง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 แบบนี้
Sometimes a fight beats an argument.
เจ็บโจ้ครับเจ็บโจ้ ด้วยความที่ป้อมเราแตกไปแล้วนะครับเขาก็ไม่ค่อยได้การเลน ปึ๊บปึ๊บผากตีป้อม สไลด์ไม่โดนนะอด2 stack
Sometimes life is difficult.
มันมาตัวไม่ <laughs> เราคาจะผ่ายเลย หลบครับ ไม่เอาก็ได้ ขอลองเพื่อนๆลอง เล่นไอริไปชนกับฉีดูนะครับ หรือว่าอยากรอเดี๋ยวผมทำให้ไอริผมชอบเล่นอยู่แล้วนะครับ เชี่ย ไปก็ได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยพิกเกอร์ด้วย ทาเซียนะเมื่อกี้ <laughs> ถ้าถึงก็อาจจะเป็นเรื่องอยู่
I don't care for fame, but right now I need to feed my family.
ตรงนี้ เราไม่ได้เมม carry เอ้ยเราไม่ได้เมม jungle เขาเลยนะครับตรงนี้ เราไปเมมไอริแทนนะตอนแรกว่าจะเมม <laughs> คือเลือกตัวมาเมมไอ้นี่เลย เมมเอรันดอร์นะครับ จะกลายเป็นเมมไอริแทนนะเกมนี้
I must carry on my ancestors' legacy.
ทางสุ่มๆยองๆแบบนี้ เคลียร์รถให้ได้อะน่าจะไม่มีปัญหานะ เคลียร์ไปเคลียร์ไป โถมกลาง ตัวเดียว กลับ ยังไม่กลับด้วย เจอเอเลนดอร์พิวโอ้โหกลับอยู่ดีครับเรียบร้อยโดนเอนโซ8 นาทีพอดีครับ jungle เขาตายพอดีก็ผมคิดว่าน่าจะไปเอามังกรกันได้นะ หาจังหวะผลักไม่ได้เลยครับคุณดู หลบสกงหลบ skill อย่างเดียวตอนนี้ โอ้โห skill ไม่แต่ละอัน นี่เราอยู่ๆเราจะกลับบ้านอีกแล้วนะครับเนี่ย
I don't care for fame, but right now I need to feed my family.
โอเคดาบ ดิบมาแล้วครับเพื่อนๆ แม่งโป๊กโคตรแรงแต่ละตัว ใช้ skill ทั้งนั้นเลยครับ skill 1ไอรี่ skill 2เอลสู มาดิ ยังไงยังไง เห็นหน้าฉันแล้วแบบโอ้โหใส่ สวนแล้วอย่างเดียวไม่หนีสวนอย่างเดียว
I must carry on my ancestors' legacy.
โนติ่มโนติ่มโนติ่มไว้น้อง
An ally has been defeated.
โอ้ เชี่ย หน้าติดกับแพง คนดูมึงก็นะมึงก็น่าจะตี jungle ไปตั้งนานแล้วเล่นไก่ลีตั้งนาน
Has been destroyed.
ยอมกันไม่ได้ครับศักดิ์ศรี offlane มันยอมกันไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวจับไป
Your team has destroyed a tower.
ถามว่าทำไมรองเท้าผมออกได้เลยครับคือผมเอา ไอ้นั่นมา มันจะเป็นเหมือนต้านทานเพิ่มแล้วก็สามารถออก
Family first.
อันติของแกล็กได้เลยนะครับ แต่ผมขึ้น พลังแฝงไว้ให้อยู่แล้วนะครับ โอ้ย หงุดหงิดว่ะแม่งเอ้ยเฮ้ย ว่าไงวะน้อง ว่าไงวะน้องช่วยไม่ได้เด้อ มันเอาสุดว่ะ
An enemy has been defeated.
สวย นี่ผมเพิ่งไปเติมเลือดอะสจวตมา กูสไลด์มาอย่างไกลพี่สไลด์ด้วยอะไรครับเนี่ย โอ้ สวยๆเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยแล้ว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  แต่ละตัวแม่งพริ้วมากครับ
Been defeated.
เอรันดอร์ดีกว่า
An ally has
นี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
Legacy.
ไม่เอาแถวนี้ดีกว่า ขอแดงก่อนแล้วกันเลือด เก็บแดงไปเลยก็ได้ครับผมคิดว่า เดี๋ยวเขาก็มาเอา ไม่เอามันก็เอาวะ เสีย Dark Slayer แน่นอนครับตอนนี้ แม่งรู้ว่าตัวกูแม่ง สู้ไม่ได้ late game มันก็พอได้อะแต่แบบ ชั้นเชิงอะ ชั้นเชิงไอริแม่ง ดีกว่า late game อะต่อแล้วออกต่อแล้วออกแล้วแม่งแรงด้วยนะครับ item มันมาแล้วไง เอาละกันกายภาพมาเล็กน้อยนะตรงนี้แต่ก็กันเจ้าตัวของไอริไม่ได้เลยครับตัวแม่งตีโคตรแรงโอ้โห ไม่มี skill เข้าเลยครับถอยดีกว่าเข้าไปก็ตายเลยครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
อันนี้ต้องเลือกแล้ว แล้วแต่นะ ไอ ชิ้นที่5ชิ้นที่6นะครับอันนี้แล้วแต่ว่าจะขึ้นไกอาหรือว่าดาบแดงก่อนนะผมขึ้นดาบแดงก่อนเลยดีกว่า
Destroyed.
แม่งฟาร์มอย่างเดียวเลย
Tower has been destroyed.
หลบก่อน
Destroyed.
หลบดึงหลบดูด ไม่เอาแล้ว <laughs> ยังไปวัดไปวาได้อยู่ครับไม่ได้ แล้วยังไงสิโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องครับเอาเรื่องเอาราวบอกเลยว่าเกมนี้ตึงๆครับ
Sometimes life is difficult.
An ally has been defeated.
ดักขวาเพื่อนดักขวาเข้าทันปะวะ อยากไปพุ่มหน้ามากกว่าเชี่ยเอ้ยไม่ทันแล้ว เขาเห็นแล้วว่า เราอยู่ L ซ้ายก็
I must carry on
แบบตี L ขวาเพื่อนเลย
my ancestors' legacy.
เดี๋ยวทางนี้ เอาให้เพื่อน เชื่อฝั่งแม่งฟาร์ม ขนาดเอเดนดอร์ตายเยอะนะไม่ก็ฟาร์มเงินกลับมาได้เยอะเดี๋ยว flicker ยัดเลย
I don't care
เหลืองไหมเนี่ย
but right now I need it to feed my family.
เจ้ากูภาค และส่วนไปได้ครับตรงนี้ บอกแล้วพลังแฝงต้านทานมันดีครับ ของดีเลยของดีเลย คือเราโดนแก๊กโดดใช่ไหม เรายังเดินออกได้อะนี่โคตรเฟี้ยว Bone Cutter ฮะ
Can you handle this? Sometimes a fight beats an argument.
ทันปะวะ skill หนึ่งมาไม่ทันนะสิ ทันไหมวะทัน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  เชี่ยมึงจะ save ไปไหนวะน้อง ทางนี้เลยละกัน กลับมา แบบนั้นเลยทางนี้เลยละกันขอครับ
Family first.
<laughs> นี่ไม่มี Bone Cutter ก็น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อน <laughs> รีวิวสวย ดาบแดงออกมาแล้ว
Team has destroyed a tower. An ally has
เอาไป
defeated. Your team has destroyed a tower.
จริงๆตรงนี้ดีแล้วนะครับแต่ก็
Been defeated.
แต่ก็ดีเลยตอนแรกคิดว่าเขาตายน้อยครับเขาตายเพิ่มไปอีก2คน มีโอกาสได้ God Slayer แล้วตรงนี้ แต่ต้องรีบตีนะ หรือว่ามันจะตี หรือเปล่านะตรงนี้
I must carry on my ancestors' legacy.
เปิดไปเลย ไปไหนวะน่ะ
I don't care for fame,
ไอ้เชี่ย
but right now I need it to feed my family.
โอ้มันตายไป ตั้ง 2 ตัวโอ้ยเหลืองเลยครับ เข้า นี่ดีครับ แครี่อย่างเดียว จบปัญหาเปิดมังกร <laughs> จบปัญหาเปิดมังกร เอาพอดีไหมกูมาเอาดีไหมกูมา โอ้โห โอ้เมื่อกี้กูตายเลยเหรอวะไอ้เชี่ยน่าเกลียดเกิน บางทีก็ตายงงๆแล้วเขาดู ไอ้สัตว์แบบเดินเดินตามเขาแล้วแบบก็ตาย ไอ้เชี่ยงงเหมือนกัน
Sometimes a fight beats an argument.
มาปิด ไม่มีฟิก ยัดได้ตัวหนึ่ง ว้ายไม่ถึง ก็น่าจะยัดเข้าไปตรงป้อมมันมา ตายอยู่ รออันติเรารีกลับมาอีกรอบครับแล้วก็ตอนนี้ flicker ผมมาแล้ว ชึบชาบชึบชาบชึบชาบชาบชึบหลบผากชื่อเจตาจูเจชึกกระชากชึกกระชาก ชึกกระชาก โอ้โห7 วิ โหไม่ต้องรอ7 วิฮะ <laughs> เวเล็กกูเอาเลย วิหนึ่งขอละกันตรงนี้ฮยอด
An enemy has been defeated.
โหค่อนข้าง คือ ตัวไม่ตามยากอยู่ช่วงไหนลียุคนี้ครับน่าจะยากเลยนะคนดูน่าจะยากเลยนะครับ ตัวแม่งผิวมาก เอาไว้ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมนี่ตัวเมตาด้วยนะก็ยังหืดขึ้นคอเลยชนไงลีก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบนี่ฝากกดไลค์ให้กันด้วย
My punches are
นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ